คำหมื่นก็อยากจะไปกับ พังขันเงินด้วยนะครับ นี่ พี่ดาวไม่อยากไปบอกพี่ดาว
อยากไปอยู่ครับรถคันหน่อยครับผม
โอ้ยรถคันเล็กเกิน อยากจะไปอยู่ว่างั้น แต่รถคันเล็กเกิน <laughs> ขึ้นสามไม่ได้นะครับ นี่วันนี้ มาส่งให้ขันเงินไปเอาลูกนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้ มีเพื่อนๆมาส่ง ขันเงินด้วยนะครับวันนี้ ขันเงินจะไปที่หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะครับผม เพื่อนๆมาส่งนะครับ ก็จะไป หาผู้บ่าวครับผม ซ้ำคือซ้ำนะครับ ผู้บ่าวโทรมาแจ้งว่าให้ไปซ้ำ ครับ นี่เพื่อนๆมา ส่งนะครับ คำเหมือนก็มาส่งด้วยนะครับ ไปงวดนี้ก็ขอให้ได้ติดลูกติดเต้ากลับมาเด้อ แต่หุ่นร่างยักษ์เลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆมาส่งทางนะครับ ขอให้โชคให้หมาน มา ตอนนี้จะไปขึ้นรถแล้วนะครับ ขันเงินไปเอาลูกครับผม เฮ็ดบุญแล้วก็ไปเอาลูกครับ นี่ เอาโต๊ะลงให้นะควันโต๊ะ <laughs> ไปทั้งสามเลยเหรอ ไปทั้งสามโอ้สุดยอดเลยกันได้สามอ่ะ รถแตก <laughs> รถยางแบนพอดีอ่ะ รถยางแตกแท้แน่นอน นี่เพื่อนๆมารอส่งสาวขันเงินแล้วนะครับ วันนี้เราทำบุญเรียบร้อยในช่องควันโต้งนะครับแล้วก็เราก็จะ ไปหา ผู้บ่าวแนวครับ ไป เอาลูกเอาเต้านะครับ นี่
ขึ้นไปขึ้นไป เอาไปทั้งสามเลย
เอาเอา
เอ้ยกำมือสิไป
คำหมื่นจะขึ้นไปแล้วครับ โอ้ คำหมื่นอยากไปหาผู้บ่าวบ่คำหมื่นนี่อยากไปหาผู้บ่าวบ่
ไปนั่งนะครับ
โอ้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 หาลิงหาไล่จะขึ้นให้ได้วะครับนี่ อ๋อมาส่งถึงที่เลย แหม คำหมื่นก็อยากจะไปกับ พังขันเงินด้วยนะครับ นี่ พี่ดาวไม่อยากไปบอกพี่ดาว
อยากไปอยู่ครับรถคันหน่อย
โอ้รถคันเล็กเกิน อยากจะไปอยู่ว่างั้น แต่รถคันเล็กเกิน <laughs> ขึ้นสามไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวลูกมา
นี่วันนี้ มาส่งให้ขันเงินไปเอาลูกนะครับ ก็ขอให้มันหมานเด้อ
เป็นนายเป็นตาหมู่บ้านครับ
โอ้มีความหวังนะครับ ขึ้นรถได้แล้ว เตรียมความพร้อมให้ควันทิว หมานแท้ๆบ้านนี้ ปันลิงว่าหมานแท้ๆว่าท่านคำเมินบอกว่าให้โชคให้หมานเด้อ นี่ <laughs> บอกกันเงินบอกว่าเอาลูกเอาเต้ากลับมาด้วย ดูครับ คุยกัน สองสาวนี่อยู่ข้างล่างนี่คุยกันแล้วนะครับ ทำไงเราจะสมหวังสักที ทำไงเราจะได้ไปกับเขามั่ง <laughs> สองสาวร่างยักษ์นะครับมาส่งท้ายเอายกโต๊ะขึ้นเลย
ไปเราตรงข้าง
โอ้ยลมแรงเกิน
ทาง
อ่ะ
โชคดีครับโชคดีครับ
ขอบขอบคุณสองสาวด้วยนะครับที่มาส่งนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วนะครับ ไป ขึ้นรถกันแล้วก็เราก็ไป ไปปะลิง ลงมา ตอนนี้ก็มาถึง บ้าน สีดอมีโชคแล้วนะครับ มาถึงบ้านผู้บ่าวแล้ว กำลังจะลงรถนะครับ นี่ฮะ มืออาชีพนะครับ ลงรถขึ้นรถเป็นมืออาชีพนะครับ ดูฮะ หมาหมาหมาสิง ไม่ถูกโฉลกกันกับหมาเท่าไหร่นะครับ ถึงที่แล้วมาหาผู้บ่าวแล้วนะครับ
ไป
สวัสดีลุง
ว่าแล้วคนเขารอเนาะเฮ็ดจะได้ก็รอก็คนเขารอ
โอ้สมุนหลายแท้ <laughs> สมุนบางอย่างหลายเลย ใช่ผู้บ่าว อยู่ในพื้นที่
อยู่น้ำ
อ๋อ อาบน้ำรอ ผู้บ่าวอาบน้ำรอแล้ว
เดี๋ยวไปเอาหอยก่อนลืมของไปก่อน เร็วหย่อยไม่มีมีแต่กาแฟกับน้ำ อุ้ยผ่าผ่าผมมีกับไอ้ไหนเนาะ บ่บ่มีหรอก
ดูครับไม่รู้อยู่เลยนะครับมาถึงที่ผู้บ่าวแล้วนี่จะเดินหาแต่ผู้บ่าวอย่างเดียวเลยสาวขันเงิน
เขาเขาท่าน
ดูสิครับ
เออเขาบริจาคยาก
เอาเลย นี่ฮะ ดูเดินหาที่เขา <laughs> นะครับ ไป
กระเด็นคือกันอยู่
เอาเข้าหลักเลย มาถึงช่วงสายๆนะครับ แล้วช่วง
กูกับเมื่อย
เอาช่วงค่ำป่ะลุง ตอนบ่ายนะครับ เดี๋ยวเราให้รอก่อนนะครับมาถึงสาย เดี๋ยวให้ผู้บ่าวมีโชค เดี๋ยวเข้าหากันช่วง บ่ายๆนะครับ ตอน เย็นๆนะครับ นี่ตอนนี้ก็เราจะเอาไปพักผ่อนก่อนนะครับ ไว้ในที่ร่มนะครับ นี่ก็เป็น บ้านของ ทางดอกเอื้องของพลายตะวันนะครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ทางขันเงินจะไปอยู่หลักนี้นะครับ อยู่กับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ อืมอืมอืม อืม เดี๋ยวดูก่อน ในตรงไหน นี่ก็จะได้มาอยู่หลักนี้นะครับ เสาขันเงินของเรา ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผม วันนี้เป็นวันแรกที่มาหาผู้บ่าวมีโชคนะครับ แต่ยังไม่มีอะไรกันครับ ในคลิปนี้ครับ รอไปดูคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าเราจะได้เข้าหากันแล้วนะครับก็ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้าเราเรายังไม่เอาเข้าหากันนะครับ ช่วงบ่ายๆเราก็จะเอาเข้าหากันนะครับผม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราเผื่อบางที จะมีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ส่วนคลิปนี้วันหลายและสาวขันเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม